้านต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยเรามองถึงอน,นาคตข้างหน้าที่อยากให้ครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีสวัสดีครับผมเคิร์กนะครับปัจจุบันประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวครับที่นครราชสีมาครับค่ะสวัสดีค่ะทรายค่ะปัจจุบันประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวเหมือนกันค่ะค่ะก็สุภลัยก็คือเราเคยได้ยินชื่อมาก,ก่อนแล้วคือแต่ว่าเราอ่ะคิดว่าโครงการสุภัยค่ะจะมีแค่จังหวัดในกรุงเทพทีนี้พอเรา เห็นสื่อโฆษณาตามถนนแล้วก็ใน a c e b o o k เนี่ยค่ะว่าสุภไลเนี่ยมีที่จังหวัดนครราชสีมาด้วยเราสองคนก็เลยตัดสินใจลองเข้ามาเยี่ยมชมโครงการเอ่อจริงๆเราสองคนก็เพิ่งแต่งงานกันนะครับได้สองสามเดือนแล้วนะครับแล้วก็ตกลงกันว่าอยากย้ายมาอยู่บ้านด้วยกันนะครับแล้วก็กำลังจะเริ่มสร้างครอบครัวใหม่ด้วยกันนะครับก็เลยได้เลือกแบรนด์สุภไลเนี่ยเพราะว่าเรื่องของคุณภาพชีวิตจะได้อยู่ด้วยกันในอนาคต รเรื่องของการไว้วางใจเรื่องของแบรนด์นะครับเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของทำเลนะครับก็เป็นเหตุที่สําคัญครับพอเได้เข้ามาเยี่ยมชมโครงการนะคะเราก็รู้สึกว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยมันค่อนข้างดีก็เลยมองว่าเออถ้าสมมติในอนาคตถ้าเรามีน้องหรือว่ามีลูกอะคะ่ะเราก็มั่นใจว่าน้องอะคะ่ะก็จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีแล้วก็มีคุณภาพค่ะ บริกของที่นี่นะคะก็ประทับใจตั้งแต่เราเข้ามาซื้อบ้านแล้วค่ะก็คือเราได้ได้รับการดูแลจากเซลลที่ค่อนข้างน่ารักพอเรามีปัญหาเรื่องเล็กๆน้อยๆเ,เนี่ยเราไลน์ไปถามเขาหรือว่าเราลองโทรหาเขาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะช่วยเราแก้ปัญหาแล้วก็ตอบปัญหาเราได้ได้ครบหมดคือจริงๆเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมและทายเนี่ยมองเรื่องเป็นความสําคัญมากๆตั้งแต่มาอยู่แล้วเนี่ยก็คือรปภที่นี่มีจํานวนเยอะแล้วก็มีการตรวจหมู่บ้านเนี่ย ตลอดเวลา24ชั่วโมงนะครับทำไมให้ผมรู้สึกว่าทางผมเองและครอบครัวเนี่ยอยู่หมู่บ้านนี้เราสึกว่าปลอดภัยครับ mm hmm. ตอนที่ผมเข้าได้เข้ามาชมโครงการเราไม่เห็นบ้านสุพรรณนะอย่างแรกที่ผมเห็นเลยก็คือโถงบันไดนะครับผมชอบมากรู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ที่ทําให้บ้านเนี่ยมีสเปซและไม่แออัดไม่ว่าจะเป็นห้องนอนหรือเป็นห้องรับแขกสำหรับค,ครอบครัวหรือห้องรับแขกสำหรับแขกที่จะมาเนี่ย แยกกันชัดเจนครับที่มองอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดสมมติว่าตอนที่เรามีน้องอะค่ะตอนที่เรามีลูกเราก็รู้สึกว่ามันจะมีบริเวณให้เขาได้วิ่งเล่นอ่าไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอึดอัดเหมือนแบบบ้านสมัยใหม่ทั่วไปผมเป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่แล้วที่โคราชผมชอบทำอาหารให้ทางภรรยาทานนะครับ<ม>ทั้งห้องครัวและพื้นที่ในห้องครัวเนี่ยนะครับค่อนข้าง หมาะมากๆนะครับกับไลฟ์สไตล์ที่ผมชอบทำอาหารด้วยครับตัวไรายอะค่ะชอบในส่วนของมาสเตอร์เบดมของที่นี่ค่ะเพราะว่ามีพื้นที่ขนาดใหญ่แล้วก็สามารถที่จะบิวอินตัววอล์คอินโฟเซ็ตนะคะเข้ามาในห้องนอนได้แถมเรายังเหลือพื้นที่ไว้สำหรับทำเป็นมุมพักผ่อนอีกด้วยค่ะสำหรับส่วนกลางของโครงการนะคะเราโชคดีที่บ้านของเราค่ะอยู่ใกล้กับตัวส่วนกลางของโครงการทำให้เราสามารถที่จะเดินไปใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้เลย ก็จะมีสระว่ายน้ำกับฟิตเนสส่วนตัวผมนะครับผมชอบตรงที่ว่าโครงการเนี่ยมีสวนสาธารณะอาจจะมีการจ็อกกิ้งนะครับหรือไม่ก็เดินเล่นกับลูกหรือการน้องหมาในหลายนคนได้ครับชอบตรงนี้นมากครับปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่มาอยู่สุภรัยนะครับทางผมเองและครอบครัวเนี่ยก็สามารถนะครับเดินเล่นรอบบ้านได้นะครับและทําสิ่งที่เราอยากจะทำํำเราได้พื้นที่ที่มันกว้างมากขึ้นแล้วก็ตอบโจทย์กับ ชีวิตของตัวเราเองมากขึ้นทำให้เราก็รู้สึกว่าเราน่าจะต้องมีความสุขกับการที่อยู่บ้านก็อยากให้ทุกท่านนะคะลองมาสัมผัสได้ตัวเองค่ะเหมือนที่สายกับพี่เคิร์ตัดสินใจเข้ามาอยู่ที่โครงการนี้ค่ะ